มัน
ใส่ไม้รถเพราะว่าตรงนี้แม่นทางมันคือหญ้ายังหญ้าไม้บ่เนี่ย แม่นตัวนี่
แม่บอกเออแม่จะ จัดการ
เปิดโอ้ยตายมาสองสามเทียสายเขาจังซี่แหละกู
ตัวนี้ตัวนี้
สต็อปแล้ว สต็อปแล้ว
แล้วสองไฟผมก็คงดีนะเนี่ย
เอาเลยสต็อปแล้ว จับหาง ไม่จับหางดัน ไม่ได้หาแขวอ่ะใส่คลิปมาบ่ หาแขวแล้วกัน
บอก หาครีมบ่เจอ
หักหัวมันละตายละ
เดี๋ยวกลับไปเอาไปเผาเลยนี่
ตัวที่ไหนซีบ่
เฮ้ย
ใส่โอ้ยใส่ละ
อันนี้เก็บไปเลยบ่อันนี้เราลื้อหญ้ามาเละแล้วอะ
เออเละเลย
ใส่ไหมตัว ง่ายใส่ไหม
ไม่ใส่หมองอื่นก็ได้เล่นซะเละเลยอะ
เอาถือไปกันมั้งเจ้า ใส่กลับเดี๋ยวจีว่า
นี่เลย
หนูหลากไปอีกซะ ไหม
เอียง
มัน ที่ว่าหนูตอนเช้าเพราะว่าหนูลากไปว่าสบายเถอะ
มาไป
เปิดไอ้กระพริบเดี๋ยว สำนีก็พอละ เปิดเป็นจำเป็นเอา
ไม่คือยางไม่เป็นไรกัน ถ้าเก็บนั่งเข้าไปยาก
นี่ว่าท่านเนี่ยท่านใจอยู่แม่นเด้อ พูดอ่ะเดี๋ยวเห็นอยู่พูดอ่ะ กลับต้องพูดอ่ะ ท่านนี่เห็นอยู่ ยังล่ะ
เนี่ยตัวนี้เนี่ย
เห็นอยู่มันบ่ติด ติดปะ บ่เรียน สองหลังสามหลังคุณได้อยู่นี่
โอ้ยงงกันพ่อยัง
บ่ติด
คนนี้มีบ้าง
เขียด เอาแมงเบิดทุกอย่างสองตัวเสร็จละ เขียดเอาวะ
เอา เดี๋ยว
บีบหัวเลยนะ มันโดดออกเลย
ไม่บีบเปลี่ยนไม่พอคนใช้บอล มันตายแล้วนะครับก่อนบินนี้
สองตัวเลยโจ้ตายแล้ว อ๋ออีกตัวหนึง เขียดมันไหลก็หนูไหลดีอะ พูดอ่ะ
เนี่ยยางเหยียบลงหันโอ้ยตรงนี้
เมื่อไหร่อยู่ไปเดี๋ยวแบตสิเบิด
นี่
ไป
นี่
ไปหน่อยนะ เมาแล้วแล้วเลยบ่ทัน ไปป้าไป แบตสิเบิด
เย็บเย็บโอ้หลายตัวซ้อนเฉียดใช่ปะ โอ้ยตัวนี้
ทันอยู่บ่
ว้าย เส้นโตหลุดจับเขียดนี่ เอาไปเลี้ยงคนเหลือเขาละจับเนี่ย
สายเข่าฮะ ได้3-4 กว่าแล้ว ครับก็ใส่จับเขียดไปน้ำ
ว่ามีคนกวนมันอยู่ตอนนี้
ได้ทั้งหนูทั้งเขียดที่กินมันติดดีอยู่ข้างเสียงจะว่า สายมันเข่าพอดี นี่ก็บ่ติดครับ มา ลูกพี่ ครับ ตัวที่สี่ตัวที่หาปะ
หลังสุดท้ายด้วยเนี่ย
ยังสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหม
นี่ไง หลังสุดท้ายตรงนี้
อ๋อโอเคเอาตัวนี้ก่อน หลังรอง เนาะจัดการ เอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยยิง เดี๋ยวแบบจะหมดก่อน ครับก็ติดเรื่อยๆอยู่ครับติดถือว่าติดดีอยู่ โอ้เสียดายทั้ง เส้นโอ ยังหยำอยู่สักปุ่น ครบอีกทั้งหนึ่งก็ได้ จะไฟ ครับของไฟแหละ จับหางก่อนเด้อหอดบ่ล่ะ ครับ
หางหลุด
หางหลุดบ่ต้องจับไกลๆหน่อยนึง ครับ จัดการครับ <coughs> ทีมงานเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม <coughs> หลายตัวเนาะ
5 ตัวนะ 4-5 ตัวนะ
รวมทั้ง เซียนโออีกเด้อเซียนโออีก
เย็นด้วย เซียนโอยไม่ได้นับก็นี่
มันนับเอาแค่
เพิ่งยามได้ไม่กี่หลังเองครับ
ใช่ ดีๆอยู่ พอได้ย่างกินครับ <coughs> ห่วยเป็น10แล้วเนี่ยรวมก็ยังเป็นย่างกินอีก4 ตัว 9 ตัวแล้วครับทั้งพอดีกะพอได้อยู่ กับพันอยู่ครับมาติด เป็นไง ใส่ไปไหมตัวเดียวกันมั้งแดนพันเนาะ ป่าโอเคครับ ไปตามไปไม้หลังสุดท้ายครับไปต่อที่นู่นกัน อย่างหมอจับเขียดกับจับเขียดเอาครับเอาทุกอย่างครับเขียดน้ำบะทันซ้ำ เมาโซดา
นี่ผมกลับกาครับมัน
ไปโอ้ได้ฮอตเขียดเนาะเอาโอเคทีมงานเอาไปย่างกินเฮา
มาเอาสุยางเอาสุยาง ของกินได้
เอาไปเบิ่งดูหมายแรกครับหมายต่อมาต้นกล้วย ใส่ไว้อะไร4-5 หลังเลย ทั้งป่าก็หลายครับ ทางไหนเนาะ เสียดายแบตผม ชาร์จประทันครับเบิดจับ พอได้ถ่ายอยู่ได้ถ่ายได้จักตัวก็ค่อยว่ากัน ตอนคลิปหลังแล้วกัน ใส่ละหลังเขาอยู่ใส่ละฮะ แลนอยู่ครับผมปติดหมอนี่ก็จับเขียดตะเกียดจังเนี่ยอ้าวจัดไปครับอาหารนี่กัน เนี่ยตัวหนึ่ง โอ้กลับมา
ก็มวนแล้ว <laughs> มันจับเขียดเลยนะ เอาถือนี่ดู เนี่ยสดักด้วย
ยังตากบแต่
เนี่ยสดักไว้
ตัวนี้มีหลังนี่มีหลังหนึ่ง เพื่อมีปลาคอน มองเว้นมันบ่อนอย่างไรตรงนี้เนาะปลาไหม น้ำมันขึ้นอยู่ว่า เนี่ยปีที่แล้วได้อยู่เนี่ยตัวหนึ่งนี่ มันแลนอยู่ในหังมาติด ใส่ทิ้งไว้ครับข้างหลังเพิ่ม ครับโอ้เสียบลงครับ เป็นสองหลัง ไป มาเดี๋ยวแบตจะเบิดทั้งหมดนั่น ไปย่างไป บ่ติดบ่สาวหลัง ก็บ่คือใบนั่นปลาไหลปลาไหลเนาะแต่ก็ ยังว่าละนี่กลับเข้าเขาบ่ กลับเข้าเขาครับให้หนูหลากมานั่นยิงติดบ่วงติดบ่วงโอ้ยเนาะ
เอา
โอ้ยใส่ละใส่เบิ่งอาวุธดู
เกือบแล้วครับ
ยืดใส่แล้วครับหันยืดใส่แล้วเต็มที่แล้วห้องใส่กัดเอามา
เกือบแล้วครับ
โอ้ยหากินกับ
ยัง
ปุ่นแล้วโอ้ยิงแม่นครับยิงแม่นนะโดนหัวเลยเห็นเลย โอ้เสียแล้วว่าแม่นพอได้ยิงทีนึงครับก็หนูเรียนปกติยิงบ่ถือครับต้องหนูติดบ่วง
เว้าหลายเขาจะได้ยินกัน
บ่ เห็นยืดใส่เต็มที่แล้วหันครับยางแคบขาด จัดไปครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยาวไปครับคลิปนี้8 นาทีแล้วเอา โอ้ยเนาะหยุดเนี่ยจะโดนแดงกระติกเขาท่าน ใส่ไหมครับ หลุด ครับหาอยู่หากินก็หาง่ายไม่ต้องไปเรื่องมากครับหนู รักอะไรก็ได้หรอกครับเพราะว่าหนูพอได้อยู่หนูต้องขาวมันไหล เป็นรอบเมืองกรุงเทพนี่นะครับ สมัยก่อนผมก็มาดักด้วยแถวนี้แต่ว่าปีนี้มันคือเก่ากับ
ปีนี้หนาแล้วเก่าครับ
เป็นทำเลไปทางหน้านี่คืออยู่ครับถ้าเบ็ดผมบ่เบิดนะไหลอยู่
ปีนี้ครับปีนี้หนาแล้วเก่า
หญ้าไหล
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มาเดี๋ยวถ่าเซียนก่อน
ลาว
มาก็ เซียนโออยู่ทั้งพุ่นครับยามอยู่คนเดียว นี่ก็เป็นเซียนโอหน่าชิมีด้านหลังนี่ใส่วะใส่อยู่ในหลังนึงเห็น
นี่อย่างนี้เลย
บอลแลนค่อยได้ค่อยพันบ่พันมาพัน ไปเลยพันโอ น้องก็มานำโจ นั่นเนี่ยเห็นบ่ล่ะติดห่างกันหน่อยเดียวจัดการเซียน มาจากพระประแดงครับจัดไป โอ้เซียนแท้ไป ครับ <coughs> ห่างจากน้ำตาลนะเพิ่นก็มากินหนูตัว ไม่หายโอ้ตัวพอได้เด้ออ้วนเนาะระวังระวัง ครับ
เห็นไหม เดี๋ยวโอ้เก่งเลยเริ่มเก่งแล้ว
คนใจเอาครับ คือแบบ มักเบิ่งคลิปเบิ่งหยังสิล่ะโอ้
เอา
หลายตัวแล้วครับ แต่รวมกันเนาะถ้าพยายามทั้งคุณได้หลายด้วย ไป ต่ออีกครับใกล้ๆกันหาติดกันประมาณ5-6 เมตร ถ้าพุ่นเอียง ไป จัดไปนะครับใกล้ๆกัน จังซี่แหละครับวิถีอีสาน จัดไปมาต้องลงทุนครับวันนี้มีทีมงานมาซอยแฮวนะครับ เราเป็นคนไทยโทรศัพท์อย่างเดียว มาต้องลงทุนจับหางอย่างระวังมันหันมาครับ จับหลักถอนขึ้นมาเบิ่งทับเข่ง อุ้ยขาโหดเลยครับแรงครบไปได้เลยบ่ได้โหดครับ อ๋อถือเอามีดโกนมาพร้อมครับมีหอดมีดโกนป้องกันตัวครับ เตรียมเพื่อไว้ผ่านครับลงทุนบุ้ยมาตรงนี้แหละครับ สุดยอดเลยไปใส่กับย่านนะครับผมถ้าปืนยิงป่ายิงผมไม่ยานหรอกแต่ว่าอยากกระติกมันเจ็บทั้งแถบ ใส่ต่อผมใส่ดีไว้ ปกติใจคอผมอยากไทยให้เบิ่งบัดว่าให้น้องยามทั้งพุ่นมาครับ เพราะว่าแบตโทรศัพท์ผมเบิดแท้ๆอยากให้มาร่วมกันไว้จะได้หลายตัวบันไดรอบแรก
รับหนูหน่อยรับหนูหน่อย
ฮะ
หนู
หนูป่ะ
ครับ
ติดให้ว่าหนู
ไม่ใช่ติดไม่ใช่ติดครับ
พอไม่ติดก็ดูเซียนเขาครับ
ดู
รุ่นเซียนเขายิง แม่น แม่นปืนทีมชาติบันเถอะ เห็นป่ะ เขาหูแล้ว ตียันในยางกระติกเพิ่นก็ได้ เขาหูแล้วล่ะ ตอนนี้เขาไม่ได้ใส่บ่ หนูแล่นนี่พุ่นน่ะฟังพุ่นนะครับ เอ้ยยางกระติกยิงมาทันบอลอยู่ไกลพุ่น ติดดีกว่า เอาจัดการเอาอีกแล้วใส่สองหลังไว้มันเป็นหูมัน นะครับ
เอานี่ก็ติดนี่
ฮะ
นี่ก็ติดครับ
เดี๋ยวไม่ต้องยิงสองตัวเลยเอาจัดการก่อนท่าน สองตัวโจ้จัดการตัวนั้น ครับมวนครับมวน มาสิแหละครับหากิน
โลกสวยหลีกไปเด้อ
ครับ หลบตรงสองตัวซ้อนครับ นี่ก็ โอ้ยโหดขาโหดครับ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อนิ้วอย่างนิ้วโป้นะครับบ่แม่นนิ้วกลางเด้อซอยกันนิ้วโป้เนาะกดไลค์เนาะ
อยากโชว์น้ำอยากโชว์น้ำอยากโชว์น้ำ
อย่าไป สองตัวซ้อนครับคนละฟังทางครับคุณครับ ก็อย่าไปเคาะแม่ล่ะ ครับยาวไปที่จริงผมก็อยากถ่ายให้เบิ่งจะครึ่งชั่วโมงแหละครับแต่ว่า โทรศัพท์มันจำกัดนะครับบริชาร์จแบตออกมาตั้งแต่เช้ากัน อุ้ยปลาซิวครับ ปล่อยเขาเอามาหาหนูหาหนูเนาะ นี่จะโตบ่ อยากถ่ายเบิ่งกับ เซียนโอเด้ให้เบิ่ง
อยู่แถวนี้นะ
งูหยัง
จากมันอยู่ใต้หญ้า
บ่งูแล้วเก่าบ่ ใส่
อันนี้นะทั้งตัว
บ่งูไหม
ไปแล้วนี่ตัวนี้
โอ้งูไปแล้วยาวไปแล้วคุณเห็นแต่ไฟ ไป แต่มันยันงูครับผมก็ยันที่กันแต่ว่า มีหลังเด้ บ่ติด ไป โอ้ สดๆหาห้องหาเอ้ยไอเซียนคำเนี่ยลูกโอ้ยอย่าพายองสิเนี่ยเห็นบ่ลูกมัน
ไหน
ลูก3-4ตัวเลย
โอ้โห
อ่ะจัดไป ตกใจเบิดว่า <laughs> ตกใจเลยโอ้ยอายเบิด
โอ้ลูกวิ่งออก
เซียนคำห้อง จัดไปเซฟว่ะ นะมันมีลูกมันออกมา3-4ตัวดึงหลักเลยยังสิ โอ้โหโจมมึงดูครับ จับหางไปก่อน ครับ เรียบร้อยครับถือว่าตัวใหญ่ครับบุญนั่นไปแล้ว บ่ทันเซานมสำนักลูกมันนะ ถือกระป๋องนมแลนเลยพุ่น ครับหลายตัวแล้วนะอู้หนักตัวละ 4-5 โลแล้วครับ หลายตัวบางทีก็บริไทยให้เบิ่งก็มี ครับ
น้องลวดหลุดนะ
ลวดหายนี่ ครับแลนอยู่ของบ่ติด โหด แต่มาเที่ยวต่อไปเรียบร้อย โอ้ยยุงกัดครับ มาหากินขึ้นจะต้องระวังนะครับระวังก็ใส่ทอกเซลครับยากันยุง หน่อยนึง ยังดี บอแลนบอแลน เห็นบ่ล่ะใบห้องได้มันติดน้ำกันเนาะเอ้า ได้กันครับนี่คลิปเห็นเต็มๆครับเซียนมาจากพระประแดงนะครับ ก็ขอบคุณที่ไลค์ก็เดี๋ยวเขาใส่ไปอยู่อาจจะขาด
อันนี้
ครับ เราก็ใจเอาเต็มเราตั้งใจมาหาผมครับ โทรนัดเล่นๆของมาอีหลินะครับ จัดไปเบื้องหน้าเซียนครับ รุ่นแบบ85 โลครับน้ำหนักคน อาวุธเพิ่นเนี่ยเตรียมมายิงนะครับ อ่างมันยิงจ้าเถีย
รอไปแล้วตัวหนึ่ง
ครับใส่
ขาบวงครับ
ค่าบวงเลยว่าสั่น ทีมงานเมียนายเนาะเรียกว่าละ หลายตัวแล้วครับ โอ้ยใหญ่ไทยล้มกันได้2คลิปแล้วพอดีให้น้องแยกทางกันไปใช้ทั้งผลครับ สินะครับเป็น เดี๋ยวใส่หนึ่งก่อน เบิ่งตรงที่ผมรุ่นไปมันก็จะคือบ่กันเด้อ ครับ มีความสุขครับออกมาจากบ้านมาดักกันสิกะยังว่านะคนมักเนาะ จะสิได้บ่ได้ค่อยว่ากัน อันนี้เอียง
ของเขา
ของเขาบ่โอ้จ้างเขา เขาปักกับเจ้าของหน้าเขาปักเพื่อ
ของโตอยู่ในทุ่งบ่ เนี่ย
ฮะ ติดบ่
แกอยู่ตรงไหนล่ะครับ
เออนั่นเดี๋ยวเห็นนู่น
อ๋อ
บ่ติดมั้งถ้าติดมันมีหลัก พันบ่
บอยัง
หูดอยู่ครับแต่บ่ติดเอ้ย ฉีดแล้วครับ แล้วก็รอรุ่นหลัง
ตอนนี้สามหลังนี่
ไป วันเงียบโดนแล้วเด้อน่าจะมีหมูดูพวกทุกตัวข้างบนจะใส่ เอาละ กำลังงามครับเดี๋ยวเสร็จหน้าปัดโทรศัพท์ให้ ครับเป็นไรครับ ติดทั้งพุ่นกับติดหลายตัวอยู่สั่นห้องใส่ห้องบริไทยให้เบิ้ง ครับมากัน4 คน กำลังงามกำลังงามครับ เป็นไงมันดิ้นบ่
นี่
โอ้หลายอยู่ครับเต็มถุงแล้ว ตัวไหน
ตัวนี้
ขวาเลย จับหางอย่างเดียว
นั่น
ใช่ไอ้ตัวนี้มาใส่มาหันบ่โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
โมเมนต์นั่น นั่นแหละครับ
ยัง
นั่นแหละ เฮ้ยขี้โตเนี่ย
โอ้ยตัวเจ้าเราเนี่ยมันตายจะโดนแล้ว โอ้ยเครื่องกระสอบเลยฟังเดียวนึงถ้าคนมันจะได้ห่วมกันอยู่ คุณครับไฟ2 อันครับ ทั้งคนละ ของไฟครับ ไปกับทีมงานตามไป
บอกครับ ขออนุญาตกินน้ำสักแป๊บนึง
ครับเมื่อยแล้วยามไรแล้วกินน้ำหน่อยครับ
มีแต่เลือดหนูครับ
พอมีแห้งพอมีแห้ง
<laughs> มีแต่เลือดหนูเต็มถุงเลย
เอาใจซอยเด้อทีมงานทับแดงครับคนที่ติดตามกันเลย ทีมงานยังก่อเฮ็ดยังก่อเฮ็ดงานยัง
ไฟฟ้าโรงงานครับไฟฟ้าอุตสาหกรรมครับ
ไฟฟ้าเรา โอ้สั่งทำไฟฟ้าโรงงานครับรับทั่วประเทศวะ ครับติดบ่ไหลก็ว่ากันนะเพราะว่าฝนตกครับเบื้องทางตอนดักยังยากเลยครับยังที่เห็นนะครับถ่ายคลิปกัน ถ้าฝนมาตกก็สิมวนกว่านี้ครับ มีโอกาสได้ถ่ายละดีกว่านี้ ฝนมันตกก็เลยถ่ายไป ใส่ยากครับลักษณะติดบ่ เฮ้ย เดี๋ยวนี่เอายางกระติกยางกระติกยิงเลย
แล้วไปแล้ว
ลงไปได้มันอาจจะเซ่อ ไปยางไปเลย